สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคอมพิวเตอร์ให้เร็วขึ้นโดยใช้โปรแกรม Ccleaner กันนะคะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปโหลดโปรแกรมใน Chrome ค่ะ พิมพ์ไปเลยว่า Ccleaner จากนั้นเราเข้าไปที่ Ccleaner Download นะคะ คลิกดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คลิกดาวน์โหลดเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่รอนะคะ แต่ว่าในที่นี้นะคะ ผู้สอนได้โหลดมาไว้แล้ว เราก็สามารถลงโปรแกรมได้เลย กด yes เลยนะคะ จากนั้นนะคะกด next ค่ะ ในที่นี้นะคะ ก็โปรแกรมก็จะ feedback กลับมาว่าเราจะเอาโปรแกรมไว้ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ ผู้สอนจะ uninstall ขอโทษค่ะ uncheck ตรง automatically check for update to Ccleaner นะคะ เพราะว่าการให้โปรแกรมอัปเดตเองอาจจะทำให้คอมเราช้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็กด install ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่า run เลยไหม แล้วก็กด finish ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ กดปิดไปเลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Ccleaner นะคะ ซึ่งโปรแกรม Ccleaner นะคะ สามารถทำความสะอาดไฟล์ที่ไม่จำเป็นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ โปรแกรมนี้ก็ยังสามารถ uninstall ได้อีกนะคะ ก็เหมือนเวลาเราเข้าไปใน Control Panel อะค่ะ โปรแกรมไหนที่เราไม่จำเป็นเราสามารถ uninstall ได้เลย แต่วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำความสะอาดไฟล์ที่ไม่จำเป็นกันนะคะ โดยเริ่มแรกกดที่ Analysis ค่ะ จากนั้นก็กด yes นะคะ กด yes ในที่นี้ก็คือจะเป็นปิดโปรแกรมที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ ก็คือพวกอินเทอร์เน็ตค่ะ และในนี้นะคะ ที่ขึ้นมาก็จะมีโปรแกรมอินเทอร์เน็ต ซึ่งไฟล์พวกนี้จะเป็นไฟล์คุกกี้ค่ะที่ไม่จำเป็น แล้วก็กด Run Cleaner ได้เลย จากนั้นก็กดโอเคค่ะ กด Run Cleaner อีกรอบนะคะ จนกว่าจะเหลือ0ไฟล์ค่ะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่าเหลือ0ไฟล์นะคะ จากนั้นเราก็กด Analysis ดูอีกทีว่ามีไฟล์ไหม แล้วก็ปิดโปรแกรมค่ะ ทีนี้เราลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะคะ สมมติว่าเข้าไปใน Facebook ค่ะ ก็ลองเข้าดูนะคะ จากนั้นเราก็ปิดค่ะ จากนี้เราก็ลองมาเปิด Ccleaner นะคะ ซึ่งจะมีทั้งในหน้าจอ แล้วก็ใน Start ใน Start ก็จะอยู่ในโปรแกรมค่ะ เลื่อนลงมานะคะ คลิกเข้าไปที่ Ccleaner แล้วคลิกโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็มาดูว่ามีไฟล์คุกกี้ที่ไม่จำเป็นไหมนะคะ ก็กด Analysis ค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแค่แป๊บเดียวเอง แต่ก็มีไฟล์คุกกี้ที่ไม่จำเป็นเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้คอมเราช้าลงนะคะ แล้วก็กด Run Cleaner ค่ะ กดซ้ำอีกทีนะคะ กดโอเคค่ะ เนี่ยค่ะ จนกว่าจะเหลือ0ไบต์นะคะ วิธีนี้นะคะ ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเร็วขึ้นนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ